เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริส ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐจากพรรคเดโมแครตค่ะ ได้ออกมาวิจารณ์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์หนึ่งในผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกัน รวมไปถึงพันธมิตรหัวรุนแรงของทรัมป์ที่กำลังเตรียมวางแผนดำเนินการส่งตัวผู้อพยพกลับประเทศครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของสหรัฐค่ะ โดยแฮร์ริสค่ะได้ตั้งคำถามถึงแผนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และนอกจากนี้ค่ะแฮร์ริสยังได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปฏิรูประบบการย้ายถิ่นฐานและปกป้อง Dreamers รวมถึงแผนจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยของประเทศด้วยการสร้างบ้านใหม่หลายล้านหลัง พร้อมมอบเงินดาวน์ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐให้กับผู้ซื้อบ้านเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะแฮร์ริสยังได้ให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าจะลงนามกฎหมายเพื่อฟื้นฟูเสรีภาพในการเจริญพันธุ์สำหรับผู้หญิงและชาวลาตินค่ะ หากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี พร้อมเรียกร้องให้ผู้คนในชาติมีความสามัคคีต่อต้านการเมือง เรื่องการแบ่งแยกและความเกลียดชังค่ะ และยังเรียกร้องให้ผู้เข้าร่วมใช้อำนาจและการเคลื่อนไหวของพวกเขาในการลงทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้งและออกมาลงคะแนนเสียงค่ะ